ทุกคนคะข่าวดีคือสิ้นเดือนกันยายนนี้การส่งมอบรัฐสภาแห่งใหม่น่าจะเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากการก่อสร้างยาวนานกว่า 10 ปี งบประมาณการก่อสร้างทั้งหมดกว่า 12,000 ล้านบาท มีผู้รับเหมาคือบมจ.ซิโนไทย ตามสัญญางานนี้นะคะต้องเสร็จตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 และผู้รับเหมาต้องจ่ายค่าปรับหากส่งมอบงานล่าช้า โดยค่าปรับคือวันละกว่า 12 ล้านบาทค่ะแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะทำให้ซิโนไทยขอใช้สิทธิ์มาตรการเยียวยาผู้ประกอบการ เป็นระยะเวลากว่า 827 วันทำให้บริษัทเนี่ยไม่ต้องเสียค่าปรับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 7 เมษายน 2566 คิดเป็นเงินค่าปรับที่ละไว้รวมกันกว่า 9,900 ล้านบาท ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ เงินจำนวนนี้สามารถใช้สร้างรัฐสภาแห่งใหม่ได้อีกเกือบหนึ่งหลังค่ะแต่นายวิลาส จันทร์พิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแย้งค่ะ สิทธินี้ใช้ได้แค่ช่วงวันที่ 23 มีนาคม 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2565 ไม่ใช่เหรอ ทำไมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้สิทธิซิโนไทยได้ถึงวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งคำตอบนี้ยังไม่มีใครให้ความชัดเจนได้นะคะ และเมื่อไม่นานนี้ยังพบข้อมูลว่าทางซิโนไทยขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาพิจารณาขยายวันงดค่าปรับเพิ่มเติมอีก 150 วัน ตามสิทธิมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 17 สิงหาคม 2559 ที่ออกมาเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ จากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทค่ะยังไม่พอค่ะ ซิโนไทยยังทักท้วงว่าบริษัทควรได้รับสิทธิ์ขอให้ขยายเวลางดลดค่าปรับอีก 548 วัน จากเหตุที่ไม่ใช่ความผิดของผู้รับจ้างหลายประการ ซึ่งถ้าหากสำนักงานเลขาธิการสภาอนุมัติ จะทำให้บมจ.ซิโนไทยไม่ต้องเสียค่าปรับจากการส่งมอบงานล่าช้า ไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม 2568 ทั้งสองระยะที่ทางซิโนไทยขอเพิ่มรวมกันเป็น 698 วัน คิดเป็นเงินค่าปรับรวมกันกว่า 8,300 ล้านบาท ซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่าทางสำนักงานเลขาธิการสภาจะอนุมัติหรือไม่ นี่ยังไม่รวมคดีความที่อยู่ในศาลปกครองกรณีที่ซิโนไทยฟ้องร้องสำนักงานเลขาธิการสภาอีก 1,590 ล้านบาท โดยอ้างว่าบริษัทได้รับความเสียหายจากการส่งมอบที่ดินให้ก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ล่าช้า หากสำนักงานเลขาธิการสภาแพ้คดีนี้ แน่นอนว่าต้องควักเงินภาษีจ่ายให้กับทางบริษัทซิโนไทยค่ะ